มาตามกันต่อครับทุกท่านตามแกะคำพูดของแม่น้องไนซ์นะครับผมว่า เขาพูดอะไรกันนะครับใน เทป ไลฟ์สดก่อนหน้านี้นะครับผมยังไม่จบนะเพราะว่ามันเหลือเวลาอีกประมาณสักชั่วโมงเศษๆนะครับที่จะต้องมาไล่แกะกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยไม่เป็นการเสียเวลา
เลยอะค่ะ เพราะอันนี้พี่เริ่มจะมองว่ามันชักจะมากเกินไปแล้วอะ คือชักจะแบบไปเรื่อยเฉอย แล้วก็มีสวที่สอบตกอยู่คนนึงก็ไปเอารูปตอนที่น้องอ่าเป็นรูปน้องแล้วก็มีพญานาคข้างหลังคือก็เล่นอยู่แต่เรื่องเดิมๆซึ่งตรงเนี้ยน้องก็ได้ให้การไปเรียบร้อยแล้วทั้งทั้งทั้งออกมาอธิบายชี้แจงแล้วทั้งในชั้นศาล
ให้การในศาลใครจะไปรู้ว่าให้อะไรยังไงอย่างผมผมไม่รู้นะว่าเขาให้อะไรบ้างเออแล้วศาลยังไม่ได้ตัดสินคุณจะให้การไปแล้วก็ตามนะครับแต่เราไม่รู้ไม่เห็นไงอย่างจอนนี่อย่างเงี้ยจอนนี่ก็ยังทำข่าวทำคลิปนะอ่ามีคนเอาเกี่ยวกับอ่าเหมือนกับว่าคล้ายๆพระนาคปกอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเอารูปเอารูปน้องไนท์เนี่ยไปแปะ อะไรทำนองเนี้ยนะครับคือเป็นเป็นของเขาทำกันเองนั่นแหละเออ นะครับแต่เขาอ้างว่าน้องอ่ะเป็นองค์เพชรภัทรนาคานาคราชที่เป็นรูปนาคปกเก้าเศียรอะไรนะเขาอ้างว่าเป็นองค์เพชรภัทรนานาคานาคราชไม่ใช่ นาคปกของพระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้นเออนะ <laughs> แต่ถามว่าเหมาะสมหรือเปล่าเอาถามแค่นี้ นะครับในประเทศไทยยังไม่เคยมีใครทำแบบนี้มาก่อนเอาพูดตรงๆ เออคุณเป็นคนไทยหรือเปล่าต้องถามแบบนี้ อืมเพราะคนไทย ไม่ยังไม่เคยมีคนทำแบบนี้มาก่อน จบไหม
น้องก็บอกไปแล้วว่าหมายถึงองค์เพชรภัทรนาคานคราชก็คือตัวน้องยังจะโยงไปเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าอยู่นั่นแหละ อะไรคุณเป็นอะไรกันนักหนาเนี่ย ดูยังไงก็ดูไม่เป็นนะคะไม่ไม่ต้องวันนั้นมันมีเคยอ่ามีการถามพี่ว่าแล้วแล้วแล้วเรามองไม่เป็นแล้วญาติธรรมมองไม่เป็นแล้วคนทั่วไปบอกคนทั่วไปก็ไม่มีใครเขามองไปในลักษณะอย่างนั้นนะคะเพราะเวลาที่เราอยู่กับน้องเราจะรู้ว่าน้องยกองค์พระสัมมาสัมพุทธ
อย่าบอกว่าคนทั่วไปจะมองไม่ออกคนทั่วไปอย่างผมมองผมก็มองว่าเฮ้ยเป็นพระนาคปก เออ แล้วเอารูปเด็กมาใส่ จอนนี่ก็เลยบอกว่าเลยครับไม่เหมาะสม นะครับแล้วคนหลายๆคนผมเชื่อว่าหลายคนก็มองแบบนี้ยกเว้น กลุ่มของเขาเท่านั้นแหละ เออที่จะไม่มองแบบนั้น นะครับหลับหูหลับตาไง
เจ้าไว้เหนือเกล้า
เอาพระพุทธเจ้าไว้
สามสิ่งที่น้อง
เอาพระพุทธเจ้าไว้เหนือเกล้าอ่าแต่บอกว่าเป็นองค์แทนของพระพุทธเจ้าอ่าจะไหว้น้องอ่าก็เหมือนไหว้พระพุทธเจ้าหรือว่าน้องก็เหมือนว่าพระพุทธเจ้านี่ก็เป็นการเทียบคุณ หมายความว่ายังไงมันมีประเด็นหนึ่งที่มีการเถียงกันผมย้อนให้ฟังอีกทีนึงนะครับทุกท่านมันมีประเด็นคำที่ทาง น้องไนท์นะครับผมสนทนาธรรมกับอาจารย์ลักษณ์คำรามนะครับแล้วทีนี้มันก็มีการพูดว่าน้องไนท์นี่เป็นองค์แทนของพระพุทธเจ้าอ่าถ้าใครว่า พระพุทธเจ้าก็เหมือนว่าน้องไนท์ไหว้พระพุทธเจ้าก็เหมือนว่าไหว้น้องไนท์ <coughs> เดี๋ยวนะครับขออนุญาตดื่มน้ำ มันมีประเด็นเถียงกัน นะครับ พวกเราฟัง คนทั่วไปฟังฟังแล้วเข้าใจว่าเป็นคำว่าไหว้ไหว้น้องไนท์ก็เหมือนไหว้พระพุทธเจ้า แต่ทางแม่ไนท์นี่นะครับผมมาบอกว่าน้องไม่ได้ใช้คำว่าไหว้น้องบอกว่าว่าว่าน้องไนท์ก็เหมือนว่าพระพุทธเจ้า อ่ะทีเนี้ย เราจะแปลนะครับผมถ้าไหว้ก็มีคุณมากเทียบเท่ากับพระพุทธเจ้า นะครับอ่าถ้าว่าก็แสดงว่า ด่าหรือหรือต่อว่าหรือพูดไม่ดีนะครับผมอ่ะก็แสดงว่ามีโทษมาก นะคือเป็นบาปเป็นกรรมอ่ะนะตกนรกก็ว่ากันไปเห็นไหมล่ะเห็นไหมถ้าใครถ้าใครปรามาสตรงไหนก็จะตกนรกเห็นไหมเขาพูดเห็นไหม เออ ฉะนั้นแล้วการจะบอกว่าไหว้หรือว่ามันมีค่าเท่ากันเพราะเป็นการเปรียบตัวเองเทียบเท่ากับพระพุทธเจ้าหรือไม่ นี่คือคำถาม นะฉะนั้นแล้วเหมาะสมหรือเปล่า นะครับที่จะไปอ้างตัวเองนี่นะครับผมว่า มีคุณ หรือมีโทษ นะครับผมแล้วมีการเปรียบไปกับ องค์พระสักยมุนีหรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เก็ตไหมทีนี้ครับทุกท่านเออแม่ไนจะจะเถียงอะไรอีกจะแถอะไรอีกก็ว่ากันไป
ห้ามแตะคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทุกคนจะจะตรงนี้ทุกคนที่ปฏิบัติธรรมกับน้องเนี่ยจะรู้เป็นอย่างดีซึ่งกลุ่ม
น้องบอกว่าห้ามแตะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อ่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระธรรมแตะหรือยังพระธรรมคือคำสั่งสอน นะครับผมพระพุทธคือพระพุทธเจ้ามีการกล่าวอ้างถึงพระพุทธเจ้าหรือยังแตะหรือยัง นี่คือคำถามจากจอนนี่นะครับผมส่วนพระสงฆ์นะครับทราบข่าวว่ามันมีช่วงหนึ่งนะครับผมมีพระหลายรูปออกมา ต่อว่าหรือวิพากษ์วิจารณ์ ทางกลุ่มเชื่อมจิตแล้วทางเชื่อมจิตนี้ได้มีการไปตอบโต้พระสงฆ์ไหม นะครับหรือไม่มีการตอบโต้แบบออกสื่อแต่ว่ามีการแบบพูดคุยกันในทางโทรศัพท์หรือในแชทในมีการข่มขู่อะไรไหม มีหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็แล้วไปนะครับแต่ผมได้ฟังจากหลวงพ่อวิเวกพูดนะครับหลวงพ่อวิเวกก็มีการถูกข่มขู่เหมือนกัน นะครับผมที่บอกว่าไม่แตะพระสงฆ์เนี่ยไม่แตะจริงหรือเปล่ามันมีประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวกับพระพยอมก็เหมือนกัน นะพระพระพยอมก็มีช่วงหนึ่งออกมาออกมาวิจารณ์แล้วทีนี้ทาง กลุ่มของ เชื่อมจิตนี่นะครับได้มีการไปพูดพาดพิง กลับไปไหมถ้าไม่มีก็แล้วไป นะครับแต่ผมยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆว่าถ้าไม่มีการแตะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ไม่แตะอะไรบ้างนะครับพระพุทธคือพระพุทธเจ้า นะครับผมพระธรรมคือคำสั่งสอนนี่พวกคุณแตะกันหรือเปล่าบิดเบือนกันไหมอ่านะครับอ่าสอนไปในสอนไปในทางเดียวกันกับพระพุทธเจ้าไหมในหลักพระไตรปิฎกไหมนี่คือการที่แบบไม่แตะนะถ้าไม่แตะก็คือไปในทางเดียวกันแต่ถ้าสวนทางกันเมื่อไหร่ก็คือแปลว่าแตะ <laughs> นะครับอ่านี่คือคำว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ผมแปลให้เลย นะครับเป็นยังไงละบานได้นี่สูเออจอนนี่ละเอียดไหมละเอียดยิบ
คนเหล่านี้ยังไปเที่ยวว่าพระสงฆ์ยังเที่ยวไปก้าวร้าวกับพระสงฆ์อยู่เลยน้องขนาดมีพระสงฆ์มาว่าน้องทั้งทั้งที่เขา คือพยายามว่าน้องติเตียนน้องอ่ะเราเคยเห็นน้องว่าไหมอ่ะน้องไม่เคย
พยายามพยายามติเตียนก็คือเป็นเรื่องที่ถูกต้อง เป็นเรื่องดีเขาไม่ได้ด่าให้เสียหายสักหน่อยนี่ไม่ได้ด่าส่วนตัวสักหน่อยนี่ใช่ไหมล่ะเออเขาก็ติเตือนนะครับผมก็ถูกแล้วนี่ติเตือนก็ยอมรับคำติเตือนสิถูกไหมล่ะคุณก็แก้ไขตัวเองสิไม่ใช่ออกมาเถียงออกมาแถออกมา ว่าคนอื่นอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูก
มีอะไรกลับไปเลยนะคะกับผู้ที่อยู่ในเครื่องหมาย เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณยังทำไม่ได้เหมือนน้องเลยเพราะฉะนั้นอย่าบังอาจเลยค่ะ
น้องไม่ทำแต่ว่าแม่ทำหรือเปล่าทนายทำหรือเปล่าแอดมินทำหรือเปล่า หรือเปล่า นะครับผมเออทำกันไหม ทำหรือไม่ทำ ว่ายังไง
อยู่ในที่ที่ของคุณเถอะคืออยู่ในที่ของคุณแล้วถ้าคุณมองว่า หลักธรรมที่คุณมองคุณมองคุณคิดของคุณไปเองคุณมโนคุณปรุงไปเองว่าตรงนั้นน่ะ
คุณคิดของคุณมโนไปเองเขาเอาพระไตรปิฎกมากางขนาดนี้ยังบอกว่าคิดไปเองมโนไปเองเหรอ นะครับแล้วจะมีไว้ทำอะไรอ่ะนะครับผมพระไตรปิฎกเนี่ยนะ นะครับถ้ามีเราไม่ศักดิ์สิทธิ์จะมีทำไม โอ้โหยังจะเถียงอีก
มันมันใช่สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมแล้วตรงแค่ตรงนั้นน่ะมันใช่สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมคุณเปิดสอนไปเลยเดี๋ยวผู้ปฏิบัติธรรมเขาก็ไหลไปที่คุณเองแหละ
คุณเปิดสอนไปเลยว่าเขาไม่ได้มาหากินแบบนี้เข้าใจหรือเปล่า เอออเวนเจอร์ไม่ได้มาหากินกับการสอนธรรม <laughs> นะจบไหม
อ่าพี่มองว่าอย่างนั้นคือทุกคนมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
พี่มองว่าอย่างนั้น
มีปัญญาเป็นของตัวเองคุณอย่าไปก้าวล่วงเขา
มีปัญญาเป็นของตัวเองอย่าไปก้าวล่วงเขามีใครไปก้าวล่วงคุณตั้งเมื่อไหร่นะครับแต่คุณก้าวล่วงพระไตรปิฎกไหมก้าวล่วงคำสอนของพระพุทธเจ้าไหม อ่าใบไม้นอกกำมือเนี่ยนะ
ให้ผู้ปฏิบัติธรรมเขาตัดสินใจด้วยตัวของเขาเอง
เออ
นะคะไม่มีใครมาหลอกเขาได้หรอก
ไม่มีใครมาหลอกเขาได้หรอกนะครับผมอ่าก็หมดเงินกันไปเท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> อ่ะเออ
แต่คนหนึ่งออกมาพูดอันนี้ขอโทษนะครับเขาต้อง
ค่ะ
มันมันพูดไปแล้วอะแล้วเราก็อดเอะใจไม่ได้ว่าน้องพูด คำพูดที่พูดว่าคำสอนของพระพระศาสดาเนี่ย เป็นคำสอนของ ทุกคนของชาวโลกมันผิดตรงไหนฮะผมเข้าใจ
เสียงเบา เขาบอกแอดมินคนนี้เขาบอกว่า
เขาออกมาพูด พูดแล้ว
น้องบอกว่าคำสอนของพระเจ้าเป็นคำสอนของชาวโลกมันผิดตรงไหนว่าอย่างนั้น
เหมือนกับน้องพูดผิดผมงงว่ามันผิดตรงไหน
คือคนเราทำงานคนเราคนงามความดียังทำไม่ได้เท่าน้องน้องอายุเพิ่งจะแปดขวบส่วนตัวเองอ่ะไม่รู้
น้องเพิ่งอายุจะแบบขอบคุณงามความดีไม่ได้เท่าน้องคุณเอาอะไรมาวัดคุณเอาอะไรมาตัดสินว่าคนอื่นไม่มีความดีเท่ากับน้องไนท์ กูถามอ่ะทีนี้ เอาอะไรมาวัดเอาอะไรมาตัดสิน อืมเห็นไหมครับสุดท้ายแล้ว แม่ไนท์ก็ตัดสินคนอื่นอย่างเงี้ย นะครับโอ้โหเหลือเชื่อทุกท่าน เป็นไงจอนนี่ตอกทุกช็อตไหมครับผม วิพากษ์วิจารณ์ทุกช็อตนะชัดเจนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปถัดไปนะครับก็สองทุ่มนะคลิปถัดไปเจอกันสองทุ่มสองทุ่มสิบห้าไม่เกินสองทุ่มครึ่งสวัสดีครับ